กองทัพภาคที่ สี่ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU โครงการสื่อสารเรื่องราวของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจริงและความรัก ที่สโมสรรื่นฤดีค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่ สี่ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช กองทัพภาคที่ สี่ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง หรือ MOU โครงการสื่อสารเรื่องราวของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจริงและความรัก ร่วมกับ เจ็ด มหาวิทยาลัยในภาคใต้โดยมีพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ สี่ และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สี่ เป็นประธาน พร้อมด้วยอธิการบดี หรือผู้แทน เจ็ด มหาวิทยาลัยในภาคใต้ และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองทัพภาคที่ สี่ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง สำหรับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ค่ะเป็นพระราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มุ่งสร้างพื้นฐานด้านการศึกษา สี่ ด้าน คือการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี กองทัพภาคที่ สี่ และศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สี่ จึงได้นำพระราโชบายมาสู่การปฏิบัติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบและปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่อีกด้วย
ครับ